หนึ่งชื่อและคำถามหนึ่งข้อค่ะ ดูการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วจ่ายค่าครูแล้วพิมพ์ ชื่อและคำถามมานะคะ เข้าใจเคาะจอจนปลอดแตกกดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แชร์ไปไม่เสียเงินนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับใจส้มนะคะ กดใจส้มและของขวัญเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หมูหวานจะเอ่ย